สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ดูความเวอร์วังของป๋าเหลาครับ เนื่องจากโทรหารถยก ไม่มีคิวว่างครับ ไม่มีคันไหนว่างเลย แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันไม่คุ้มครับ รถยกมัน 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 1 ตัน โอ้ 10 ตัน 3 ชั่วโมง 10 ตันก็ 1,000 ครับ ไถนาดีกว่าครับ รถยกมันไม่คุ้มครับ รถยกมันช้าด้วย ถ้าไม่ทำของตัวเองจริงก็ไม่รอด นี่ก็ถ้าไม่ใช่มันตัวเองก็ไม่คุ้มครับ ไม่รอด นี่ก็รถเข็นตัวเอง รถแมคโครตัวเอง รถขุดตัวเอง มันถึงจะอยู่ได้ เสี่ยอ้น เสี่ยอ้น ป๋าเหลาสิลักตักดินใส่อีกแล้วเด้อนี่ เผลอบ่ได้เลยเด้อนี่ เอาอีกแล้วเด้อนี่ เดี๋ยวข้ามแปลงครับ ข้ามแปลง ข้ามแปลงแล้ว น่าจะเฉลี่ยไร่ละ 2 ตัน ได้แค่นั้นนะ ไร่ละ 2 ตัน 2 ตันก็ส่ำไร่ละ 3,000 แม่นบ่วะ ถืกบ่นี่ ตัน 1,500
ร้อนไง
หืม
ก็ร้อนไง
เด้ บ่ฮู้แล้ว บ่มีมันหลานเลยเหรอ มันไม่ใช่คอนเลยเหรอ เอาก็โชคดีที่มีซูโม่นะครับ คันนี้ก็ขายนะครับ 40 กว่าครับ ใครอยากได้มาเอา EM 100 สองเพลาดัม จิฟฟี่ พาวเวอร์ ไม่ไอไม่จาม
แล้วล่ะบักอ้วนมันสิเล่นจักตันล่ะนี่
บ่อ้วน <laughs> ว่าแล้ว
เสียเลยเว้ย มึงว่าบักขี้เดียวเสียเลย ดับแล้วละ ดับแล้ว
ก็คือว่าขวมมา นี่สิย่างเอาบ่ครับเนี่ย ย่างเอาบ่
เฮ้ย เฮา
โอ้ย
แม่นบ่ โอ้ย ปลูกปีนึงมันก็ได้หลายเติบอยู่นะ สองปีก็ขึ้นมา
ได้แล้ว 3 ตัน
โอ้ย แล้วล่ะบักอ้วนมันสิเล่นตัวใดบุนี่มา
3 เกิน 13 ลง
แก้มือเว้ย ไอ้นี่มันสิเต็มตัวกระบะมันน่ะ เอาขี้ดินใส่อีกบ่
บ่ได้ บ่ได้ เสี่ยอ้นเห็นคลิปแล้วเมื่อวานนี่
13 ได้อยู่ 3 ขึ้น 13 ลง
ให้ฟังผลมัน
หา
อุ้ย ให้บุญมันต้องต่อเต็กแล้ว
แต่หัวมันบ่ใหญ่นะ แต่หนาอยู่ แม่น
แต่ว่ามันบ่ได้กินปุ๋ยรองพื้นเลย ว่าแต่มันได้กินน้ำ
เม็ดปุ๋ยยังอยู่น้ำพื้นอยู่เลย
แต่แกบ่พอปุ๋ยปลอมนี่ก็ได้หลายกว่านี้ว่ะ
ปุ๋ยปลอมแต่แล้ว
เพิ่นมักของถูก ป๋าเหลามักของถูก
คนมาเอาอย่างไกล
มันนี่มันเป็นตาหัวใหญ่เด้จ้า บ่ได้กินปุ๋ยเนาะ แต่หมู่หัวงามๆ ก็วัดน้ำหนักดูเนาะแม่น ไผเป็นไผล่ะรอบนี้
เออ แต่ว่าทั้งหมดนี่หัวใหญ่เลย
เดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผแม่นบ่เฮา
ไปหลายมันคือ
โอ้ย มันบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าอีใบหม่อนนั่นน่ะ
มันยุงอยู่ในป่ายาง ยุงหลายคือหยัง
อะหม่อนเนื้อนี่
อะหม่อน
พี่ว่าอะพี่ อันนี้
ยังปีนี้อีการมันจะไปหับอยู่
มันบ่าย 3 เด้
มันก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
มันขี้ร้ายหม่องนั้น ฝั่งนั้นน่ะ เออ ฝั่งนั้น เป็นคือดินเหลืองน่ะ
มันก็ไถขึ้นมีแต่ดินเหนียวเท่านั้นน่ะ
กับลูกรังเนาะ
กูล้มหัวตั้งหัวขวมตัวนั้น
ส่ำกันกับบ้านตุงน่ะเพิ่นว่า โอ้ น่ะรวมตัวมาแล้ว
บ่อยากลบแม่
บักจอดมาเดี๋ยวๆ ข่อยไปเห็นรถข่อยเด้อลุง
ดินมันเหรอ
หนักหนา
อยู่ในดินหลายกว่าหมู่อยู่เทิงเนาะเตี้ย
ดินหลายกว่า มันหักแม่
มันชนคานไปไหน
แน่ ใส่ว่าบ่ซน
ซน
มันก็ซนอยู่ ต้นมัน ต้นนี้กูเอาหัวรถไถน้อยมาแต่งแล้วมันสูงดี
โอ้ ตัวนี้บ่ว่าลงทุนซื้อรถไถน้อยมานี่
โอ้ย
แปลงนี่บ่ โอ้ นี่แหละครับ นี่การลงทุน การลงทุน
เวลาเฮาอันนี้ไปมันซนก่อน มันหักก่อนนะ
หักก่อน
ขาดไป
ถอดออกเลย น็อตจักตัว น็อตสามตัวหนึ่ง
ถ้าคนเก็บเขาถอนนี่ เฮาเขาหา โอ้ย หากับใครอยู่ตัว
บ่ได้ คันบ่แล่นสองรอบ คันบ่โยนออกแล้วแล่นรอบหนึ่ง สองรอบ
เออ
มันสิขาวออกลากขึ้นเลย
ฝนตกมาเนี่ยขาวเต็มไปเบิด บอกเลยว่าเก็บไปแล้ว ฝนตกมาอยู่
ได้หัวมัน อยากหัวใหญ่
ก็อย่างที่บอกครับ ใครทำนา มันนาปีนี้ก็ทำใจหน่อยนะครับ ทำใจ ถ้าจ้างหมดทุกอย่างก็ไม่เหลืออะไรครับ ไม่เหลือ น้อย เหลือน้อยมาก แต่ก็อย่างว่าครับ เราไม่มีสิทธิ์กำหนดราคาอะไรเลย ชาวนาชาวไร่ กำหนดราคาปุ๋ยก็บ่ได้ ราคาขายเฮากำหนดก็บ่ได้ แต่เขากำหนดราคาปุ๋ยได้ กำหนดราคาซื้อเราได้ กำหนดความชื้น กำหนดเปอร์เซ็นต์แป้ง เขากำหนดได้ทุกอย่าง นี่ครับ วาสนาคนเฮาเกิดมาบ่ส่ำกัน เราก็คนทุกข์คนยากก็ได้ก้มหน้าก้มตารับกรรมต่อไปครับ คนมีอำนาจก็แย่งอำนาจกัน สิฆ่ากันตาย คนมีก็ไม่รู้จักพอครับ คนบ่มีก็หาต่อไป ลำบากจริงครับ เกิดมาในยุคที่น้ำมันแพง ข้าวก็แพง แพงทุกอย่าง ยกเว้นพืชผลทางการเกษตร ถูก ถูกมาก อย่างนี้ก็ให้กำลังใจทุกท่านครับ ตอนนี้ต้นมันแพง แต่ทำไมหัวมันถูก เกิดจากอะไร เพราะว่ามันข่มเหงคนเฮ็ดมันนา มันนาคือว่าเฮาเอาแช่ตู้เย็นไว้ขายบ่ได้ครับ บาทหนึ่งหรือว่า 50 ตังค์เราก็ต้องขาย ต้องทำใจตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ป๋าเหลาเขาไม่หมิ่นเงินน้อยครับ เท่าใดเขาก็เฮ็ด เฮ็ด ถามว่าเขาไม่ทำ เขาอยู่ได้ครับ เขาบ่ทุกข์บ่ยากครับ นี่ก็ต้องหว่านข้าวอีก ก็ต้องไปทำถนนอีก เดี๋ยวงานจะวางท่อ งานอะไรอีกครับ ชั่วโมงบินกว่าเขาจะมาอยู่จุดนี้ได้ครับ ผมก็อาศัยเรียนรู้จากเขาไปเรื่อยๆครับ ดูเขาไปเรื่อยๆ วาสนาถึงอาจจะมีเหมือนเขา แต่ว่าก็อย่าไปทำเหมือนเขา เห็นเขามีอย่าไปเฮ็ดคือเขา คนเฮาความสามารถมันไม่เหมือนกันครับ ดวงมันบ่คือกัน แล้วก็เทคนิคการหาเงินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับ อย่าไปบังเบียดไผก็พอเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ครับ